วันนี้นะครับ ผมได้รับเชิญจากสำนักงานคณะกรรมการปปช.นะครับ ให้ไปพูดถึงเรื่องการ เป็นนักการเมืองที่ดีต้องเป็นยังไงบ้างที่มีมาตรฐานจรรยาบรรณจริยธรรมเนี่ยนะครับ ก็เลยไปพูด เป็นการอภิปรายนะครับ วันนี้ก็ วันศุกร์ที่สิบสาม ธันวาคมนะครับไอ้ขอโทษที่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับสิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ย ทางปปชเนี่ยครับ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับก็เชิญผมไปบรรยายพูดอภิปรายเนี่ยเรื่องนี้นะครับ ก็เลยขออนุญาต สรุปที่ผมพูด สุดท้ายเนี่ยนิดเดียวเนี่ยครับว่า เราจะแก้ปัญหาทุจริตเนี่ยแก้ยังไงดี ทุจริตนี่ก็มีตั้งแต่เรื่องง่ายๆเนี่ยครับเช่น ดูแล้วผิดจรรยาบรรณ เช่นตั้งลูกเมียมาเป็น กรรมการนะครับ หรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็มาเป็นผู้ช่วยสสเพื่อเป็นอะไรต่างๆพาลูกเมียไปเที่ยวต่างประเทศบ้างในฐานะดูงานบ้าง ไอ้อย่างนี้เนี่ย จะแก้ยังไงดีไอ้ที่ผิดเต็มๆอย่างเช่นเล่นการพนันในสภาอะไรต่างๆมันเห็นอยู่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยครับ แต่เรื่องนี้นี่เราจะแก้ยังไงดีนะครับคืออันที่จริงเนี่ยการแต่งตั้งนะ ญาติโยมมามีตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยเช่นมาเป็นผู้ช่วยหรืออะไรต่างๆเนี่ยตามหลักแล้วมันไม่สมควรทำนะครับ ประเทศอื่นนี่เขามีข้อห้ามไว้ แต่บ้านเรานี่มัน ไม่มีนะ นะเป็นลักษณะว่าแล้วแต่นะครับ บางคนก็อาจจะอ้างว่าเนี่ยเรา ให้คนอื่นเป็นแล้วเดี๋ยวมีปัญหาเรื่อง <coughs> ความลับอะไรต่างๆก็เลยเอา คนใกล้ชิดมาเป็นซะแล้วซะแล้วกันนะครับ มันควรจะเป็นยังไงกันแน่ เราก็มาคุยกันสักหน่อยนะครับ <coughs> อันนี้จริงนี่อย่างที่บอกเนี่ย ในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาห้ามนะครับ ห้ามตั้งลูกเมียตัวเองมาทำแบบนี้ญาติโยมอะไรต่างๆเนี่ยครับไม่ได้ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย บ้านเรามีข้อกฎหมายนะ แล้วก็แก้ปัญหาง่ายนิดเดียวครับก็ต้องออกกฎหมายสิครับห้ามนะครับ ตั้งญาติโยมมาเป็นผู้ช่วยสสมาทำนู่นทำนี่เนี่ยไม่ไม่ได้ ก็ไม่ยากนะออกกฎหมายแค่นี้ แต่เราก็ไม่ออกนะ เราก็ไม่ออกเออแปลกดีไหมล่ะ เป็นเรื่องง่ายๆแค่นี้ นะบ้านเมืองทำได้เราก็ทำได้นะแต่เราไม่ทำ อันนี้เราเรียกว่าเนี่ยชนชั้นใดออกกฎหมายก็เพื่อชนชั้นนั้นแหละครับนะพวกนี้เขาได้เปรียบนะเขาก็เรียกจะทำอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ไป นะ นี่ก็เลยเป็นปัญหาที่ แก้ไขได้ยากนะครับจริงๆไม่ยากเลยนะเราเพียงเนี่ยเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาโครงสร้างแก้ปัญหากฎหมายไปเลยแก้กฎหมายไปเลยเป็นต้น อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ก็คือเรื่องว่าถ้าเราจะทำให้เกิดความโปร่งใสเนี่ย ไม่เป็นการทุจริตเนี่ยครับมันต้องทำให้ ส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีความเจริญครับ เช่นภาษีที่เรียกสิ่งปลูกสร้างเนี่ยต้องเก็บภายในท้องถิ่นเป็นหลัก ใช้ในท้องถิ่นเป็นหลักนะก็จะทำให้บ้านเมืองเจริญขึ้นไม่ถูกส่วนกลางไปครอบงำใช่ไหมครับ ทุกวันนี้นี่ส่วนท้องถิ่นนี่เก็บได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากส่วนกลางส่งไปให้มันก็เลยถูกเลือกที่รักมักที่ชังได้ ถูกครอบงำได้ แต่ถ้าเกิดเก็บในท้องถิ่นใช้ในท้องถิ่นเนี่ยก็ไม่ต้องมีปัญหามากนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเนี่ยข้าราชการประจำเนี่ย ส่วนกลางส่วนภูมิภาคเนี่ยครับรวมๆกันแล้วเยอะมาก ข้าราชการส่วนท้องถิ่นมีน้อยมากทั้งนั้นที่ประชาชนส่วนใหญ่มันอยู่ส่วนท้องถิ่นแท้ๆนะครับ ก็ควรจะให้ ข้าราชการทั้งหลายเป็นคนท้องถิ่นเนี่ยมันจะไม่ต้องทำบ้านพักข้าราชการให้อยู่ไม่ต้องอะไรต่างๆเนี่ยก็สบายนะ ที่ก็จะช่วยได้ทางหนึ่งเหมือนกัน นะทำให้ต่างๆเนี่ยเป็นอิสระมากขึ้นนะครับการทุจริตก็จะหมดสิ้นไป โดยปริยายนะครับโอกาสที่เราจะไปทุจริตอาจจะยากนะเพราะทุกอย่างเนี่ยมันจากการเลือกตั้ง นะแม้แต่พวก ฝ่ายการศึกษาฝ่าย เก็บภาษีหรือแม้แต่ศาลในท้องถิ่นต่างๆเนี่ยก็มาจากการเลือกตั้งนะครับ ซึ่งถ้ามีการเลือกตั้งมาจากการเลือกตั้งเนี่ย ก็ ต้องเอาใจประชาชนนะครับ เราจะไปทำอะไรตามอำเภอใจเนี่ยเพราะไม่ไม่ได้ผูกพันกับประชาชนเนี่ยก็จะไม่ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะเป็นแล้วเราก็จะแก้ปัญหาการทุจริตและประพฤติไม่ชอบได้สบายๆนะครับ แต่ปัญหาคือเราไม่ได้ทำ เพราะว่าเนี่ยคนที่ได้เปรียบในสังคมเนี่ยคือประเทศไทยเราเนี่ยมันมีอภิชนคือคนตัวใหญ่ๆศักดิ์ใหญ่ๆนะอภิชนอภิสิทธิชนเนี่ยอยู่เยอะนะครับ พวกนี้ก็จะขัดขวางไม่ให้เราสามารถที่จะ แก้กฎหมายต่างๆเพื่อผลประโยชน์ของ ประชาชนได้นะครับ เราก็ต้องเลือกพรรคที่แบบว่าอยู่เคียงข้างประชาชน แต่ประชาชนก็ถูกซื้อเสียงอีกต่างหากนะครับอันนี้ก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็ต้องให้การศึกษาประชาชนเนี่ยครับ จนกว่าวันหนึ่งเนี่ยประชาชนจะมี ไม่สนใจซื้อเสียงแล้วนะแล้วก็จะ มีรัฐบาลมีการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมากขึ้นใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่ผมก็อยากจะเสนอกับทางปปชไว้เนี่ยครับจะปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบได้เนี่ย จะต้อง มีกฎกติกาที่ชัดเจนเนี่ยครับ ความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรมนะแล้วก็ปล่อยระเนระนาดไปเรื่อยอย่างนี้นี่ก็ไม่มีความเป็นธรรมนะครับน่าเสียดาย ต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ วันนี้วันนี้ที่ไปบรรยายนี่ครับไปอภิปรายร่วมกันที่มีอาจารย์เจตนะครับ พรรคอะไรก็จำไม่ได้เพิ่งเลือกตั้งไปเสร็จเนี่ยครับอาจารย์เจตโทนาวลิกนะครับ แต่ท่านก็ไม่ได้เป็นสสไม่ได้เป็นสสเขาด้วยนะครับ อ่า แล้วก็อาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะก็อีกท่านหนึ่งที่ไปช่วยกันพูดนะครับ ก็ไปเจอท่านสวท่านอะไรต่างๆหลายต่อหลายท่านก็อุตส่าห์มาฟังเหมือนกันนะครับมาช่วยอภิปรายให้ความเห็นด้วย อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจที่ทางสำนักงานปปชได้จัดขึ้นนะครับ ผมเองก็เคย มาอบรมหลักสูตรนักบริหารระดับสูงเนี่ยครับนยปส รุ่นที่สอง เดี๋ยวนี้เข้าไปถึงรุ่นที่สิบกว่ายี่สิบแล้วมั้งนะครับนะของผมรุ่นที่สองนะ อบรมผ่านไปเรียบร้อยนะ พอปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่โอ้ยนานมากเลยนะครับนี่หกสิบเก้า สิบสี่ปีที่แล้วโอ้โหเนิ่นนานเหลือเกินนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสมา รับใช้ให้ความเห็นกับทางปปชบ้างนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเราต้อง มีพรรคที่เป็นของประชาชนจะได้เอาไปแก้กฎหมาย ไม่ใช่เป็นพรรคของพวกเจ้าขุนมูลนายอะไรต่างเนี่ยครับอันนี้จะช่วยบ้านเมืองเราเจริญไม่ได้ แต่คนที่ฉุดรั้งบ้านเมืองเราก็ยังอยู่นะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นอภิชนคือคนใหญ่ๆหรืออภิสิทธิชนซึ่งพวกนี้นี่มันก็ได้ประโยชน์จากระบอบเก่าๆแบบนี้เนี่ยครับแต่ต้องเป็นระบบที่ประชาชน เป็นเจ้าของประชาชนเป็นเสียงส่วนใหญ่ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจนะครับบ้านเมืองถึงจะเจริญได้นะครับ ขอบคุณครับ